สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์อ้อย
สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อสองตอนที่แล้วเราคุยกันถึงว่าสวนกุหลาบไปไงมาไงถึงอยู่ที่วัดเลียบนี่ นะครับตอนนี้ถึงพูดถึงระบบการศึกษาบ้าง มีอะไรดีฮะสวนกุหลาบถึงยืนยงมาถึงบัดนี้
ค่ะ ก็ถ้าพูดไปก็คือเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดีเนี่ยนะคะ ผู้ที่เป็นผู้อภิบาลของรัชกาลที่หกก็เสนอแนวคิดในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาให้กับรัชกาลที่ห้านั้นจากการที่เราส่งผ่านระบบการศึกษาจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยก็เลยมี ชาวต่างชาติสอนเลยยิ่งมีความสำคัญระบบการศึกษาก็คือืว่ามีจ้างผู้อำนวยการจาก
อ ม เป็นฝรั่ง
ประเทศ อังกฤษมา
เป็นคนอังกฤษ
นะคะแล้วก็นำความสามารถความรู้ต่างๆเข้ามาพัฒนาประเทศมากมายมาแต่งหนังสือ ให้กับคนไทยเรียนแต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะภูมิศาสตร์เลขอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นระบบการศึกษาของเราในสมัยนั้นเนี่ยคนที่เรียนของสวนกุหลาบนะคะก็สามารถที่จะอยู่ในกระบวนการจัดการศึกษามาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ นั่นแหละครับคือประวัติคร่าวๆของระบบการศึกษาที่สวนกุหลาบนะครับเริ่มมีการพัฒนามาจากระบบอังกฤษกับญี่ปุ่นผสมผสานกันนะครับ
ค่ะ
โอ้นะครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ
และที่สำคัญก็คือเราเป็นโรงเรียนแรกที่มีการทดลองการใช้ตำราเรียนแล้วมีการวัดประเมินผลเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
แล้วครับโอ้เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว
นะคะ ใช่เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว
ครับ
มันในระบบการศึกษาจึงเกิดประโยชน์อย่างสูงมาจนถึงปัจจุบันนี้
น่าสนใจใช่ไหมครับงั้นเรื่องราวไม่จบเท่านี้ครับมีเรื่องราวอีกมากมายน่าสนใจตอนหน้าครับวันนี้ต้องสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์